ถ้าอยากได้ชื่อบ้างอ่ะ K A E W เยอะอ่ะทำไมอ่ะ
ต้องไฟ
K W I แก้วกี้ยังไม่จบนะ
เห็นนะ
มันเขียนไม่พอแล้วขอโทษด้วย
แล้วเขียนว่าอะไรนะ
มันมืดอ่ะ
แก้วกี้แก้วกี้คาวาอี้อ่ะ
จักรีจักรู ได้ครับ
อย่าลืมตั้งชื่อวงให้ด้วยนะเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยพ่อเถอะ
เป็น Girls' Generation ก็ได้เนาะ
อายไหม
บาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับกั้งซีดีเดอะสตาร์10
เฮ้ยเขาออก
ออกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ใช่
เป็นคลิปแบบ
ออกใช่ค่ะ ใช่พี่ก็
กั้งไม่แค่นั้นนะ
มีตอนพี่เต้
10 รอบเลย
พี่เต้แซวแล้วแบบมันมินลีด้วยอ่ะ
ใครทำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ EFM อ่ะไม่ใช่
ตอน
Virgin
Virgin Virgin บ๊ายบายนะ
มีโลกมืดด้วยนะกั้ง
มีโลกมืดด้วยกั้งถึงจะกั้งซีดีเดอะสตาร์10
บ๊ายบาย
งอนแล้ว
รักทุกคนคนเดียวเท่านั้นบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาง้อ
เป็นคนบ้า